มาชมความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวกาฬสินธุ์กันนะครับ มาฆปูรณมีบูชาทะเลทุงอีสาน ของจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2566 3 ถึง 12 มีนาคม 2566 ณ โบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยาง พระธาตุยาคู ชมความยิ่งใหญ่อีกหนึ่งอย่างของพี่น้องเราชาวกาฬสินธุ์นะครับ ก็คือการรำถวายพระธาตุยาคู ไปชมกันครับ
แต่บรรดามีในสมันตจักรวาลผู้สถิตในสถานที่นั้นๆนับเป็นชั้นภุมมเทวาเนาอยู่ในพระสุธาพฤกษาอรัญญบรรพตและตามชนบทนครราชธานีสาธุสาธุ ผู้คาวายพระบท ผู้คาวายพระบาทวายพระธาตุเจดีย์วายพระศรีมหาโพธิ์วายพระพุทธเจ้าล้านโกฏอสงไขย พระเมตไตร สิลงมาภายนา ผู้ขาจำศีลภาวนา ตั้งมโนใจต่อ ก่อในศีลในธรรมขอให้หายบาปกรรม ส่วนธรรมมาแล้วขอให้ถึงยอดแก้วขึ้นสู่ข้องธรรมผู้ขาท่านทอดแล้ว ทุ่งซอทุ่งไส้ ทุ่งไง่ทุ่งผา ในกาลบัดนี้ ให้หอมทั่วเมืองคน เทวดาพ่ายบน ให้เห็นแสงแจ้งซอง ลอดกองฟ้า ถึงท้าวทานพระอินทร์ เทว่าไทย อินพมย่อมเวท เขตฝ่ายฟ้า ให้มาคำซอยสู้ ฝูงมูโรฆ่าไข่ อนตายให้หายสวง ปวงมูเว้นพญาตหาย เข็นของยาได้มีปนัทุปา เจติยังตังภควันตังอุทิสากายะยาวะเทวทัสเนนตังภควันตัง อนุสริตวาปะสาทะสังเวคะปฏิลาภายะตัสสะภควโต ยะถาภุงเจปุเนอนุสรันตามอิมังปฏิมังติขตุปทักขินังกริสามะอิมังยะถาคหิเตหิสการเรหิปูชังกุรุมานาสาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิการบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ณพระสถูป นามพระธาตุยาคูนี้ อันนักปราชญ์ได้อุทิศ แด่พระพุทธเจ้า เราทั้งหลาย พร้อมกันมา ขอพระองค์ทรงรับ เครื่องสักการะทั้งหลาย มีดอกไม้ธูปเทียน ธุงช่อธุงชัย ธุงใยธุงผ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ การบัดนี้ขอท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้เป็นประมุขประธาน ได้กระทำการทอดถวายธุงอันเป็นมงคลในการครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ท่านนายอำเภอทั้ง 18 อำเภอเข้าประจำจุดทางธุงทางด้านฝั่งขวาของโต๊ะหมู่บูชา และท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ เชิญท่านประจำจุดที่ฝั่งซ้ายของโต๊ะหมู่บูชาครับ ขอเชิญทุกท่านตั้งจิตน้อมใจส่งดวงจิตดวงใจของท่านมาที่ตัวแทนของพวกเรา ซึ่งทำหน้าที่โดยท่านหัวหน้าส่วนราชการนำโดยพ่อเมืองและภริยา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
สาธุโน ภันเต ภควา สุจิระปรินิพพุโตปิ ยาตเพหิ กุเณหิ อติตารมณตายะ ปัญญายมาโน อิเม อัมเหหิ คหิเต สกการเร ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
สาธุ เป็นการทอดถวายธุงอันเป็นมงคล เป็นพุทธบูชา ต่อโบราณสถานพระธาตุยาคูแห่งนี้ ทั้ง 18 อำเภอ และ 18 หน่วยงานราชการ ผู้บริหารระดับสูงในจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นตัวแทนคนในจังหวัดของเรากว่า 18 อำเภอครับ
เดินกันมาทุกบ้าน มาสร้างไข่ให้มันสวง การทุ่มเททั้งปวงสิเบาบางจางได้ ท่านเข้าใจในปัญญา ขออาสาเสียงให้ ห้องพอใจบ่รอเพิ่น เสียงผู้ข้าแห่งเอิ้น ไทบ้านนี้ด่วนมา มาเป็นแข้งขามา เป็นหูตา พาเจ้าแลน ถึงหมอลำ หมอฟ้อน หมอแคน แล่นกันมาทุกคอ รอท่าผู้ว่าเปิดงานค่ะ
และในช่วงนี้นะครับทุกท่านครับ เมื่อสักครู่ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านประธานในพิธีเป็นตัวแทนในการทอดถวายธุงนะครับแด่พุทธสถานแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วปฏิบัติหน้าที่แทนพวกเราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์บัดนี้ครับ เราทุกท่านจะได้ปฏิบัติหน้าที่แทนหัวหน้าส่วนราชการในการถวายนาฏยบรรณาการเป็นพุทธบูชา
นางรำ ทั้ง 18 อำเภอในวันนี้ 2,700 นางรำค่ะที่รวมกันอยู่ณตรงนี้ ขอให้ทุกท่านจงประนมมือตั้งจิตอธิษฐานว่า พระธาตุยาคูสูงล้ำลอยเลิศจากฟ้า งามสล่างดั่งทองทาสุดเลิศล้ำ
โทษนะครับ
ดั่งแก้วนภาสาดแสงส่องใจนำ สาธุชนเลิศย้ำพุทธกาล สามสมัยพระธาตุสง่าสุดแดนดิน บรรลือถิ่นทั่วแคว้นแดนอีสาน กอบด้วยความศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์ประมาณ ขอนมัสการด้วยนาฏยศิลป์แผ่นดินนักขรา
ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวครับ
ขออนุญาตนางรำซึ่งอยู่ด้านหน้าถอยออกมาสามก้าว
ทอผู้เฒ่าพาเที่ยว
เพื่อความศักดิ์สิทธิ์
เอา
เรียนเชิญท่านนายก
สิได้เข้าไปเวที
ขอเชิญ
เรา
นำเขาบ่นี่
ทุกท่านนะครับได้
ด้านบนค่ะ
โอ้ยแต่เหลือโตนซาดแต่
ตั้งจิตอธิษฐานขณะ ถวายด้วยการรำฟ้อน
เจ้าภาพคักๆ
ขอให้ทุกท่านนั้นเข้าสู่ แดนพระนิพพานด้วยพลานิสงส์แห่งการถวาย
เอามันถือทาเด้อทายไว้เบิดเด้อนี่
ด้วยนาฏยบูชา
ผู้ใดฟ้อนบ่ถือสิตัดออกให้หมู่เบิ่ง
ขอชีวิตนั้น เปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งยั่งยืนและสง่างาม
ขอนางรำทุกท่านประนมมือ ตั้งจิตอันเป็นกุศล อธิษฐานจิตว่า ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นตัวแทนของลูกหลาน ชาวเมืองฟ้าแดดสูงยางจังหวัดกาฬสินธุ์ขอให้ความตั้งใจ ของปวงข้าพเจ้าครั้งนี้จงประสบความสำเร็จความสุขความสงบ สามรวยสามใจมาสู่การสร้างบ้านแปลงเมืองของกาฬสินธุ์สู่เป็นเมืองคุณธรรมตามลำดับสาธุสาธุสาธุ